เราพบสาระน่ารู้วิทยาศาสตร์เตรียมสอบเข้าม หนึ่งนะครับ ชุดที่ แปด เรื่องแสงนะครับ ขอบคุณความรู้จากเพจวิทยาศาสตร์ป หก ครูการนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เดินทางเป็นเส้นตรงและกระจายออกทุกทิศทุกทาง โดยแหล่งกำเนิดแสงคือสิ่งที่สามารถทำให้ส่องสว่างได้นะครับ แหล่งกำเนิดแสงมีทั้งที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ และก็มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ตัวกลางแบ่งออกเป็นสามชนิด คือตัวกลางโปร่งใส โปร่งแสง และก็วัตถุทึบแสงนะครับ ตัวกลางโปร่งใสหมายถึงตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดนะครับ เช่นอากาศ กระจกใส แก้วใส น้ำใส พลาสติก เป็นต้นนะครับ ตัวกลางโปร่งแสงหมายถึงตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนนะครับ เช่นน้ำขุ่น กระจกฝ้า หมอก ควัน กระดาษชุบน้ำมัน กระดาษลอกลาย กระดาษไข กระดาษสา เป็นต้นนะครับ ต่อไป ตัวกลางทึบแสงหมายถึงตัวกลางที่แสงผ่านไม่ได้เลย เช่นคอนกรีต โลหะ กระจกเงา แผ่นไม้ ยาง เป็นต้น เซลล์สุริยะหรือว่าโซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้า เมื่อมีแสงอาทิตย์ตกกระทบเซลล์สุริยะปุ๊บจะเกิดการนำไฟฟ้าประจุลบและบวกขึ้นนะครับทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าแบบกระแสตรงที่ขั้วไฟฟ้าทั้งสอง ถูกนำมาใช้งานเช่นนาฬิกานะครับ เครื่องคิดเลข ดาวเทียม เป็นต้น แสงที่กระทบต่อวัตถุทึบแสงจะเกิดการสะท้อนแสงนะครับ หรือลำแสงที่ตกกระทบจะสะท้อนกลับ โดยวัตถุที่มีลักษณะเรียบราบเรียบผิวเป็นมันเงาจะสามารถสะท้อนแสงได้ดีนะครับ เช่นกระจกเงาราบกระจกสองหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งกระจกสองหน้าของเราจะมีความเรียบแล้วก็มันวาว เมื่อแสงตกกระทบปุ๊บ ลำแสงที่ตกกระทบจะเท่ากับรังแสงที่สะท้อนนะครับ มุมจะเท่ากันนะครับ และการสะท้อนของแสงจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ การสะท้อนแสงนะครับ เกิดมุมสองมุมคือมุมตกกระทบและมุมสะท้อนนะครับ อย่างที่บอกไปคือมุมกระทบจะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ ถ้าผิวเรียบแสงสะท้อนจะเป็นระเบียบนะครับ ถ้าขรุขระแสงสะท้อนจะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบนะครับ ต่อไป การหักเหของแสงเป็นปรากฏการณ์ที่แสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน และแสงมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันจากทิศทางเดิม การหักเหของแสงจะเกิดขึ้นบริเวณรอยต่อของตัวกลางนะครับ เราจะพูดง่ายๆคือแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีสภาพความหนาแน่นแตกต่างกัน จึงทำให้การเคลื่อนที่ของแสงนั้นนะครับ ทิศทางของมันเนี่ยเปลี่ยนไปมีทั้งเบนเข้าหาเส้นปกติกับเบนออกจากเส้นปกตินะครับ เปรียบเทียบความหนาแน่นของตัวกลางนะครับ ได้ได้ว่าแก้วมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ น้ำมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศ พูดง่ายๆคือของแข็งมากกว่าของเหลว ส่วนของเหลวก็มากกว่าแก๊สนั่นเองนะครับ ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า ลำแสงจะเบนเข้าหาเส้นปกติ นะครับ เช่นแสงนั้นเคลื่อนที่จากอากาศนะครับ ไปยังแก้วน้ำ นะครับ ลำแสงจะหักเหเบนเข้าหาเส้นปกตินั่นเองต่อไป ถ้าแสงเดินทางผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า ไปยังตัวกลางที่มีความแน่นน้อยกว่า ลำแสงจะเบนออกจากเส้นปกติ เช่น แสงเดินทางผ่าน แก้วน้ำนะครับ ไปยังน้ำนะครับ ลำแสงจะเบนออกจากเส้นปกติ เลนส์คือวัตถุใสทำด้วยแก้วหรือพลาสติก มีสมบัติในการหักเหแสง แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่เลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้านะครับ เลนส์นูนคือเลนส์ที่ตรงกลางของเลนส์นั้นจะหนากว่าขอบเลนส์ มีสมบัติรวมแสง แสงจะรวมกันเป็นจุดๆนะครับ ดังการทดลองวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนเคยทำคือนะครับ นำเลนส์นูนไปส่องกับกระดาษนะครับ บริเวณกลางแดดนะครับ เลนส์นูนทำหน้าที่รวมแสง แสงจากอาทิตย์ก็จะมารวมไว้ที่กระดาษเป็นจุดๆเดียว จึงทำให้นั้น จึงทำให้กระดาษเกิดการเผาไหม้นะครับ นั่นคือสมบัติของเลนส์นูนที่รวมแสงนั่นเอง ต่อไป เลนส์เว้าคือเลนส์ที่มี ขอบเลนหนากว่าตรงกลาง มีสมบัติกระจายแสง แสงจะกระจายออกจากกันนะครับ เงาคือบริเวณที่แสงไม่สามารถส่องไปถึงก่อให้เกิดเป็นพื้นที่มืด หรือมีความสลัวนะครับ มีวัตถุทึบแสงกั้นทางเดินของแสง ทำให้เกิดเงาในด้านตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง โดยเงาแบ่งเป็นสองชนิดคือเงามืดและก็เงามัวนะครับ เงามืดและเงามัว แสงอาทิตย์และแสงจากไฟเป็นแสงสีขาว white light นะครับ โดยแสงขาวประกอบไปด้วยแสงสีต่างๆ ได้แก่แสงสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และแดงตามลำดับ เรียกว่าสเปกตรัมของแสงนะครับ เราสามารถแยกแสงขาวออกเป็นสเปกตรัมของแสงได้โดยใช้ปริซึมนะครับ ปริซึม ปริซึมเมื่อแสงสัมผัสปริซึมปุ๊บจะเกิดการหักเหออกเป็น แถบสเปกตรัมนะครับ รุ้งกินน้ำนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากสมบัติของแสง เมื่อเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใสต่างชนิดกันทำให้เกิดการหักเหนะครับ โดยละอองน้ำทำหน้าที่แทนปริซึมนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ้งกินน้ำจะเกิดในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับแสงอาทิตย์เสมอนะครับ ปัจจัยทำให้เกิดรุ้งกินน้ำนะครับ ได้แก่แสงแดดและก็ละอองน้ำเองนะครับ เป็นสองหัวใจสำคัญนะครับ ที่ทำให้เกิดรุ้งกินน้ำ กระจกราบเป็นกระจกที่เราใช้ส่องหน้า ภาพจะกลับจากซ้ายไปขวากลับขวาไปซ้ายเรียกว่าปัสสาวภาควิโลมนะครับ สามารถสร้างกล้องเรือดำน้ำหรือกล้องเพอริสโคปได้ เพื่อใช้ดูวัตถุที่อยู่สูงกว่าระดับสายตา และกล้องสลับลายนะครับ กระจกเงาเว้ามีผิวโค้งทรงกลม ตรงกลางเว้าลงด้านล่าง ภาพที่ได้จะมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ขนาดเท่ากับวัตถุและขนาดเล็กกว่าวัตถุ ขึ้นอยู่กับระยะวัตถุนะครับ ใช้ทำกระจกส่องฟันที่ทันตแพทย์ใช้ส่องดูฟันใกล้ๆ จะเห็นฟันชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไป กระจกเงานูนมีผิวโค้งทรงกลมนะครับ ตรงกลางนูนขึ้นด้านบน เห็นภาพในมุมกว้าง เช่นกระจกในร้านขายของ ห้างสรรพสินค้า เพื่อใช้มองเวลาลูกค้าหยิบสินค้านะครับ กระจกตามทางแยกเพื่อมองรถที่วิ่งสวนมานะครับ หรือกระจกสองข้างรถยนต์ก็เป็นกระจกเงานูนเช่นเดียวกัน กระจกเงานูนมีผิว อ่ะ ซ้ำกระจกเว้ามีผิวโค้งทรงกลมตรงกลางเว้าลงด้านล่างนะครับ ภาพที่ได้จะมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับ ขนาดเท่ากับวัตถุแล้วก็เล็กกว่าวัตถุ ขึ้นอยู่กับระยะวัตถุนะครับ ใช้ทำกระจกส่องฟันที่ทันตแพทย์ใช้ส่องฟันดูใกล้ๆ จะเห็นฟันได้ชัดเจนขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ